สองดอกค่ะ ติดกันเลยพี่น้อง เห็ดไข่อีกแล้วค่ะพี่น้อง โอ้ ตะไคร้ค่ะ งามๆ เนาะพี่น้อง เช็คป่าทางราชบุรีนะคะ โอ้ มีแต่หน่องามๆ พี่น้องเอ้ย อดบ่ได้นะคะ หักเมือนำ สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องเอฟซีทุกผู้ทุกคนค่ะ มื้อนี้ก็มาพ้อกับไก่ในช่องกุ๊กไก่ channel คือเก่านะคะ เฮาพ้อกันในเสาร์ของวันที่ 10 กันยายน 2565 ค่ะ มื้อนี้ไก่พาพี่น้องมาเช็คป่าทางราชบุรีนะคะ เฮาบ่ได้มาหลายมื้อแล้ว ก็ไปลุ้นติดตามซอยกันค่ะ ว่ามื้อนี้เฮาสิได้หยังแน่ค่ะ เดี๋ยวไปกันเลยค่ะ ดอกแรกเป็นเห็ดไข่นะคะพี่น้อง ดอกงามอยู่ค่ะ หน้าแลค่ะ ดงเห็ดมันปูค่ะพี่น้อง เก็บเอาจักหน่อยนะคะ เดี๋ยวค่อยๆ ไปตัดขาอยู่บ้านเนาะ ดอกอ่อนดอกงามอยู่นะคะ มาขอนขี้แกนะคะพี่น้อง มาเช็คป่า จีเห็ดไข่ค่ะ เห็ดไข่นะคะ งามๆ ค่ะ อย่างใหญ่เลยค่ะ เห็ดไข่นะคะพี่น้อง เห็ดไข่อีกแล้วค่ะพี่น้อง โอ้ ตะไคร้ค่ะ งามๆ เนาะพี่น้อง ก็มาช่วงเกือบสิ 6 โมงนะคะ ตอนนี้มันก็แจ้งตาแล้วค่ะพี่น้อง หากันไปเรื่อยๆ ค่ะ เห็ดฮวกค่ะพี่น้อง มันบานแล้วนะคะ เบิ่ง โอ้ แต่เสียดายนะพี่น้องเนาะ บ่เอาไปดอกค่ะ เดี๋ยวหักหน่อไม้เมือนำนะคะพี่น้อง มีหน่องามๆ หลายอยู่ เช็คป่าทางราชบุรีนะคะ โอ้ มีแต่หน่องามๆ พี่น้องเอ้ย อดบ่ได้นะคะ หักเมือนำ เดี๋ยวเห็นบ่คะ อันนี้มันเป็นหน่อดินเด้อพี่น้อง อ่อนๆ นี่ค่ะ มาไปยังไปเบิ่ง พวกหน่ออยู่ในดินจั่งซี้อ่อน งาม พู้นนะคะ สามหน่อสวยๆ ค่ะ สองดอกค่ะ ติดกันเลยพี่น้อง ดอกนี้ก็เห็ดไข่ค่ะพี่น้อง กะต่าเฮาก็ได้พอสุกแล้วเด้อค่ะ ไปกันเรื่อยๆ ค่ะ สองดอกค่ะ บ่งามปานใด แมงแทะนะคะ ตะไคร้ดอกค่ะ อันนี้ก็แม่นนะพี่น้อง ดอกกีๆ นะคะ งามอยู่ดอกค่ะ เห็ดไข่ค่ะ อันนี้ก็แม่นนะพี่น้อง กีๆ ค่ะ โอ้โอ้ ดอกนี้มันเห็ดปวกหัวเหลืองนะคะ ตะไคร้ค่ะ โอ้ เฒ่าอีกแล้วพี่น้อง ตะไคร้อีกแล้วค่ะพี่น้อง เห็ดไข่ค่ะ เห็ดไข่นะคะ โอ้ พี่น้องเขาโชคดีค่ะ ค่ะ พุ้นนะคะ เร็วมากเลยล่ะค่ะ ฮังเผิ้งหลวงนะคะ ฮังบักใหญ่เลยพี่น้องพุ้น เพิ่นกำลังเริ่มสร้างอยู่นะคะ เดี๋ยวสิว่าไปใกล้เพิ่นนะคะพี่น้อง อันตราย ดอกหนึ่งค่ะ สองดอกค่ะ มีแต่เห็ดตะไคร้ได้มื้อนี้ค่ะ นี่ก็เป็นเห็ดที่ว่าเฮาได้ในมื้อนี้นะคะ พี่น้อง หลายเติบอยู่ค่ะ แต่ว่าบ่เต็มกะต่าปานใด แล้วก็ได้อันหน่อไม้นะคะ หน่อฮวกเป็นแต่หน่องามๆ ค่ะพี่น้อง ขอบคุณหลายๆ สำหรับการติดตามรับชมค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ไก่นำแน่เด้อค่ะ เราพ้อกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ